สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผม CMD นะครับกลับมากันในเกม Diablo สอง Series บริกลับมากันในเกม Diablo 2 Resurrected ตบมือ โอเคครับ วันนี้ก็จะมาพาไปดูจุดฟาร์มยอดฮิตนะครับของ Act หนึ่ง จริงๆผมจะทำให้ครบทุกทั้ง ห้า Act เลยก็ว่าได้นะครับ แต่วันนี้เราจะพาไปดู Act หนึ่ง ก่อนว่ามีกี่ที่ไปยังไง ตีตัวอะไรตียังไงไปไปดู โอเคครับ จุดแรกอ่าขอเป็นง่ายที่สุดแล้วกัน ง่ายที่สุดคงไม่พ้น Black Marsh นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายผมจะสรุปด้วยนะครับว่ามันจะได้อะไรในนั้นมั่ง โอ้โห เป็นไงครับ อ่า ตอนนี้ผมมาวิ่ง Nightmare นะครับ เพราะว่ามันจะได้ทำที่ฟาร์มให้ดูง่ายๆ แล้วเดี๋ยวจะสรุปว่า เอ้ย Nightmare ได้อะไร Hell ได้อะไร อะไรประมาณนี้นะครับ เราจะสรุปกันไปแบบนั้น แต่เดี๋ยวขอเวลาเดินตามหาก่อนนะครับ ด้วยความโหดของผมมันก็ต้องเดินตามหาแบบไวๆหน่อย เผลอๆผมเดินมาผิดฝั่งด้วยเนี่ย เดี๋ยวไปเจอกันตอนจุดที่ผมจะไปเลยดีกว่า โอเคนะครับ ในที่สุดเราก็เจอนะครับ เนี่ยครับ Forgotten Tower นั่นเอง เราจะไปตี The Countess นั่นเองนะครับ ลงไป ห้า ชั้นตาม step เลย ไม่ต้องพูดมาก หาทางไปก่อน เจอกันชั้นที่ ห้า เลยดีกว่าครับ เพราะว่า โอ้โห โดนดูดมัน burn mana เพราะว่าน้องๆพวกเนี้ย มันเด็กๆอ่ะ หนึ่งหนึ่งได้หมดเลยอ่ะ โอเคครับ ไปเจอกันชั้นที่ห้าเนาะ ในที่สุดเราก็มาถึงชั้นที่ห้าแล้ว โอเค ไปไปไปตัวที่เราจะมาตีผมว่าผมจิ้มทีเดียวแตกแล้ว ถ้ามายุคนี้นี่นี่ตัวนี้เลยครับ เจ้าเขียวนี้โป้ง นั่นแหละครับ สิ่งที่เราจะได้ก็ ถ้าในคือเราจะวนฟาร์มใน Hell อยู่แล้วแหละ แต่วันนี้ผมมาวิ่ง Nightmare เพื่อให้การอัดอัดคลิปมันรวดเร็วเนาะ อันนี้ก็จะมีโอกาส drop rune ได้มากสุด East Rune นะครับ ไอ เอส ที อ่ะ อ่า หลายคนก็บอกว่า เอ้ย rune ที่นี่ drop ดีสุดนะครับ แต่ในข้อมูลที่ผมได้หามาก็มัน drop สูงสุดที่ East Rune นะ ถ้าผมผิดก็แก้ไขกันเข้ามาได้นะครับ อันนี้ อันนี้จากที่ประสบการณ์ที่เคยเล่นด้วย แล้วก็ข้อมูลต่างๆตามเว็บแบบว่าพวกจัดบิวต่างๆเนาะ เขาก็จะบอกกันไว้ว่า East Rune แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องได้ก็คือกุญแจนั่นเอง Key of Terror นะครับหลักๆก็จะเป็น สอง อันนี้แหละสำหรับเจ้าบอสตัวนี้ที่จะเน้นฟาร์มกันใน act หนึ่ง เราไปกันต่อในจุดที่ สอง เลยดีกว่าครับ จุดที่ สอง คือที่ไหนกันนะปึ๊บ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 อ่าจุดที่สองอืมถ้าให้พูดถึงอ่ะอีกจุดหนึ่งที่ง่ายแสนง่ายนะครับ มาที่ Stonefield นะครับแล้วเราก็ต้องมาที่นี่แน่นอนครับอ่ะหลายคนคงรู้แล้วพอผมมาถึงตรงนี้รู้แล้วอข้ามแน่นอน <laughs> โอเค ดันวัวของเรานั่นเองนะครับ มูมูฟาร์มครับ มูมูโมโมวัวคาวเลเวล แล้วแต่คนเรียกกันเลยนะครับเดี๋ยวก่อน อ่า ตีเล่นก่อน ไป เราไปเอา ขาเทียมกัน เนี่ยครับ เก็บขาเทียมแล้วเราก็ warp กลับบ้าน ขาเทียม warp วิเก็บขาเทียม warp กลับบ้าน เอาขาเทียมใส่ เดินมาซื้อหนังสือ warp เดินมาซื้ออ่าเดินมาซื้อหนังสือ warp ภาพ ภาพใส่เข้าไปใน Horadric Cube ของเรา แล้วก็ transmute มัน แล้วเราก็ไปกันเลยวัยรุ่น สำหรับอาชีพที่แนะนำก็อาชีพนี้เลยครับ ที่ผมเล่นอยู่สุดโหดครับ ดูดอกเดียวหมดเดียววัวไวสุดก็ว่าได้ครับ ดูดูดูครับนอนนอนแตกยับพี่ วัวร้องอ่ะ น่าจะเคลียร์วัวไวสุดแล้วปะแล้วก็ โอ้ ไอ้บ้า เออมีมีแค่ตัวนี้แหละที่ Immune Lightning นะ ถ้าถ้าไม่ผิดพลาดใช่ไหมเอออ่ะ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 ได้มาสู้กันมา มาหนึ่ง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 พี่ไม่กลัวครับหนึ่งหนึ่งได้เลยครับหนึ่งหนึ่งได้เลยครับป๋าป๋าหนึ่งหนึ่งแล้วป๋าหนึ่งหนึ่งป๋า burn mana กลัวก็ได้ มันเปลืองไหมเนี่ยฮะอ้าวไปป๋าไปป๋าป๋าวัวป๋าวัว ป๋าวัวเออก็ตามนั้นนะครับเกลือเกลือซะหน่อยผมขอพูดก่อนไอ้ดันวัวเนี่ยถ้ามาหลักๆแล้วอ่ะมันจะได้พวก base item สำหรับสำหรับสายที่แบบว่ายังไม่มี ไอ เอ็ม เอฟ อะครับเขาก็จะมาเอา base item Crystal Sword นะครับสำหรับเพื่อไปอย่างที่เรารู้กันก็คือพวกดาบ Crystal Sword สี่รูนะครับจะมา drop ที่นี่ซะส่วนใหญ่แล้วก็เนี่ย Jewel Gem rune rune เบอร์ rune จาอะไรเงี้ย drop แน่นอนครับในระดับ Hell นะฮะส่วน Crystal Sword ผมจำไม่ได้แล้วว่าว่าผมได้ในระดับนี้หรือว่าระดับระดับ Hell นะของสี่รูอาใครจำได้ก็ลองบอกหน่อยครับเพราะว่าพอมันตกปุ๊บผมก็ไม่ได้มานั่งซีเรียสในการเนี่ยเห็นนะพวกเนี่ย charm อะไรคือจะได้ง่ายมากเลยครับก็ใครหาอะไรเกี่ยวกับ charm หรือว่า rune อะไรที่นี่ผมแนะนำเลยครับเป็นอะไรที่ perfect หาง่ายวิ่งไวเคลียร์ไวนะครับสำหรับเอาเราเราปั้นตัวหนึ่งสำหรับฟาร์มเจ้านี่ก็ได้เนี่ยนะจีวิวตกแบบยับยับเลยเอออะไรพวกเนี้ยเนาะเราลองดูนะครับว่าตัวไหนของเราที่ปั้นมาฟาร์มได้ไวผมแนะนำก็ปั้นตัวนี้มาไว้วิ่งวัวก็ได้ชาววิ่งวัวนะครับผมวิ่งวัวฮะเคลียร์แล้วก็เราก็ถ้าวิ่งใน Hell ก็จะได้พวกเนี่ย broadsword เนี่ย broadsword เนี่ยอ่า broadsword พวกนี้ก็คนก็เอากันแต่ว่าหารูที่เราอยากได้ประมาณนั้นครับสำหรับนี้เนาะแล้วก็พวกโล่เอาไปทำ spirit Monarch drop ไหมผมไม่ชัวร์ ว่า drop Monarch drop ใน Hell ใช่ใช่ Monarch drop ใน Hell พวก gem เนี่ยครับพวก gem jewel หาในนี้ได้เลยครับเราเวลสูงแล้วก็กลับมาหาในนี้ได้นะครับ อันนี้แนะนำนะครับสำหรับคนที่ ไม่อยากเอาตัวเด็กไปนั่งหา gem jewel ครับ drop แน่นอนครับน่าจะประมาณกันนี้นะนี่เข้ามาให้ดูอีกรอบหนึ่งว่ามัน drop อะไรชัวร์ๆบ้างบ่อยๆระหว่างที่ผมอัดคลิปเนาะโอเคเราไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่าที่นี้ไม่ไปไม่ได้ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเคลียร์ก่อนเคลียร์เคลียร์เคลียร์โอ้โหดูดิ กระจายทั่ว map โหดจัดโหดเกิน โหดเกิน เดินทางไปอีกที่หนึ่งนะครับ อีกที่นี้คือดันพิษ ดันพิษนี้ drop อะไร ดันพิษเป็น area แปดสิบห้า โซนครับสำหรับ Hell นะครับ แล้วก็ high rune ได้ถึง sword เลย แล้วก็ยังได้ charm อ่าฮะนะครับ แล้วก็สาย caster สายไล่กับสายโจมตีก็จะ drop ในนี้ของสายไล่กับสายโจมตี แล้วก็จะมีพิเศษก็พวก Storm Shield Storm Shield อันนี้ก็ work สายไล่อะไรหลักๆที่เราน่าจะอยากได้กันก็คงเป็นอ่าหมวก Nightwing Shaco เข็มขัดดำนะครับ หมวก Nightwing Shaco Griffon Eye ทรชาเซตก็ drop ครับที่นี่อ่ะฮะครับ การไปก็ผมแนะนำให้มาที่ altar นะ altar แล้ววิ่งออก altar แล้ววิ่ง ลง
Sight of Andariel's atrocities.
โอ้ map map มันโหลดช้า วิ่งลงทางนี้ปะเออ วิ่งลงมา The Mortuary Gate ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็รีบวิ่งหาถ้ำมันจะอยู่ใน map นี้แหละ คือมันจะ drop หมดเลยที่ผมพูดเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาถ้ำก่อนไหมมาซิจริงวิ่งมาจาก Black Marsh ก็ได้นะ ถ้าเราฟาร์ม Black Marsh เสร็จเห็นไหมครับ มันขึ้น map ตรงนี้ของผม ฟาร์ม Black Marsh เสร็จแล้วก็วิ่งมาหาในนี้ แต่ว่าผมน่าจะ นี่นี่นี่เจอแล้ว เนี่ยครับ The Pit Level อ่า มันจะมี สองชั้นนะครับ แต่อันนี้ผมมาวิ่งใน Nightmare มันอาจจะไม่ไม่ได้ drop อย่างที่ผมบอกนะ แต่เดี๋ยวผมพาทัวร์นะครับ อาจจะ drop แบบไก่ๆกาอาราเล่นะครับ อ่ามันพวกอย่างเงี้ยจะเยอะครับเนี่ยครับ ดันพิษนะครับ ดันพิษเหมือนถ้าเอา Sorceress สายน้ำแข็งกับสายไฟฟ้ามาวิ่งจะ work นะครับสำหรับดันพิษนะ จริงก็มีคลิปที่ผมเคยทำทำไว้แล้วแหละ แต่นี้ผมมารวบรวมทีเดียวเลยในทุกทุก act ละกัน เดี๋ยวจะไล่ลงคลิปไปทีละ
I am overburdened.
act เนาะ โอเคนี่ไปไปครับนอนๆตรา drop ก็อย่างที่บอกเลยครับ วิ่ง แปด คนก็จะ drop เยอะหน่อยอ่าวิ่งไปเคลียร์ง่ายๆครับสำหรับสาย Sorceress นะผมว่าอ๋ออ๋อมาสิโหกวาดเรียบ
Overburdened.
เราเน้นไปเปิดกล่องในชั้น สอง ด้วย ชั้นนี้เราก็ฟาร์มพวกมอนแชมเปี้ยน หรือว่ามอนมอนสีทองอ่ะผมติดเล่นมอนเรียกมอนแชมเปี้ยนนะ มันเรียกว่ามอนอะไรไม่รู้เนี่ยแตก แต่ว่าก็
I can't carry anymore.
ตามนั้นนะครับผม วิ่ง Nightmare เพื่อความไวในการทำคลิปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมวิ่งช้าเพราะว่าของผมก็ยังไม่แน่นนะตัวนี้ป่าป่าป่าเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองจะเป็นจุดยอดฮิตที่ทุกคนควรจะมาแล้วกันนะ ผมมาถูกทางไม่รู้ นี่ชั้นสองมันมีสองชั้นเนาะไป เดินมาทางขวาๆเลยครับ เราจะมาเปิดกล่องอย่างเดียวเลย ถ้าสำหรับ Hell นะ โอ้โหดูดิ อ่าใช้เวลได้นะ อ่า small charm ก็ drop ว่างั้น
I can't carry any.
จริงๆก็ใช้เวลได้นะครับ ในช่วง แปดห้า บวกสำหรับคนที่แบบไม่ไม่ไม่รู้จะเวลตรงไหนอะนะ เล่นคนเดียวเนี่ย ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ใช้เวลได้เก็บ small charm ไป เปิดกล่องเนี้ยครับ อะไรประมาณนี้นะ มันก็จะ drop อย่างที่ผมขึ้นเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวเราไปที่สุดท้ายสำหรับ act หนึ่งละกัน ก็จะจบคลิปนี้กันไปที่ที่สุดท้ายของเราก็คือทุกคนก็น่าจะวิ่งกันบ่อยๆอยู่แล้วฮะบอสของเรานั่นเองครับโอเค เราตามหาบอสของเราเลยครับในระดับ Nightmare มาวิ่งก็ยังได้เลยครับมันจะ drop ทั้ง Mage Fist Skin of the Viper Magi Stone of Jordan Raven Force เข็มขัดเลเซอร์ Chain Guard drop ในระดับ Nightmare ที่ที่ผมพูดพูดไปเมื่อกี้เดี๋ยวมาดูกันว่า Nightmare มันจะ drop อะไรให้ผมไหมในรอบนี้ที่ผมมาทำคลิปนะครับแล้วก็สำหรับคอมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยตอบช้าก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ทันได้เห็นจริงๆก็ยังไงใจเย็นนะครับผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับอ่าอันนี้กลับมาชั้นหนึ่งเหรอขอโทษด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่รอคำตอบหรือข้อมูลอะไรต่างๆบางอันก็ผมกำลังจะปล่อยคลิปพอดีอะไรอย่างนี้ก็เลยลืมเข้าไปตอบบางอันอ่านแล้วแหละแล้วก็แบบว่าเออทำธุระอยู่ไม่ได้เข้าไปตอบก็เดี๋ยวยังไงก็ ตอบทุกคนครับอย่าเพิ่งน้อยใจกันนะ <laughs> โอเคครับประมาณนี้นะครับอ่าของ drop นะ เดี๋ยวก่อนหาก่อน หาชั้นต่อไปก่อนในส่วนในระดับ Hell มีคอมเมนต์อันหนึ่งนะที่ที่ถามผมใช่ไหมว่าเออมัน drop Titan Revenge drop ที่ไหนอ่า Hell Act หนึ่งก็ drop ครับบอสนี้มา Hell Act หนึ่งแล้วก็อันนี้จะ drop ง่ายเลยอันนี้ไอ้ผงผงรี skill เนาะ Act หนึ่งนี้ drop ง่ายมากๆผมได้จนแบบโหลเลยสำหรับใครที่วิ่ง Act หนึ่งบ่อยๆก็น่าจะรู้นะครับว่าผงนี่แจกง่ายๆเหมือนผง ผงชูรสเนี่ย <laughs> แจกเป็นผงชูรสเลยหลงหลงหลงเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนบอสเลยดีกว่าแล้วก็มาดูกันว่ามันจะ drop อะไร มาแล้วครับชั้นบอสคือชั้นนี้นะครับชั้นสี่แล้วเราก็ไปลุยบอสกันเลยเราจะได้เห็นกันสักทีว่า ไหน Nightmare มัน drop อย่างที่ผมพูดจริงไหม <laughs> โอ้โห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 หยุดกลับไปกลับไปหมดเลย พวกนี้นี่นี่จิ้มโอ้จิ้มสองทีแตกนี่ครับอ่าของทองก็ออกนะเนี่ยโอ้โหสกูวะสกู drop แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ หลักๆก็จะมีในระดับ Hell นะผมพูดระดับ Nightmare ไประหว่างมาและระดับ Hell ก็จะมี Titan Revenge ขึ้นเป็นอันนี้ให้แล้วกันเนาะทั้ง Nightmare แล้วก็ Hell เลย นะครับและทั้งหมดก็ ประมาณนี้ เจอกันใหม่ act หน้านะครับว่าจะพาไปฟาร์มจุดไหนและไอเทมมันมีอะไรเดี๋ยวผมจะ list ออกมาที่โอกาส drop ในการ drop นะครับก็ไปบริหาร เอ็ม เอฟ กันให้ดีๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการรับชมกดไลค์ติดตามคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะรีบตอบคอมเมนต์ทุกคนนะครับสำหรับใครที่ผมยังไม่ได้ตอบนะครับขออภัยด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ดูจบแล้วก็สามารถดูคลิปเกมอื่นและคลิปย้อนหลังของเราได้นะครับหรือคลิปใหม่ๆของเราได้เลยไปดูกันติดตามด้วยเว้ย